ครับกับบทเรียนที่สามนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ การกดไลค์ตลอดจนการดูวิดีโอของนักเรียนก็มากขึ้นนะครับนักเรียนไม่ไม่เข้าใจหรืองงนะสามารถกลับไปดูวิดีโอใน YouTube ของคุณครูได้ นะครับเรื่องต่อไปที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับคราวที่แล้วเราเราสร้างส่วนของเส้นตรงให้เท่ากัน วันนี้เราจะมาแบ่งครึ่งมันนะครับแบ่งครึ่งให้มันเท่ากัน ซึ่งการแบ่งครึ่งก็ไม่ยากในส่วนของการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะครับมีวิธีทำกันง่ายๆแค่สอง สอง สองข้อนะครับถ้าเราสรุป ก็มาดูนะครับส่วนของเส้นตรง เอ บี เขาบอกกำหนดให้ดังรูปจงแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี โดยใช้วงเวียนและสันตรง A และ B เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรงนี้นะครับเราจะใช้ A และ B มาแบ่งครึ่ง อ่าคุณครูมีวงเวียนนะครับเอาวงเวียนของนักเรียนออกมาได้เลยถ้านักเรียนจะทำตามวิดีโอชุดนี้ นะครับให้ A และ B เป็นจุดศูนย์กลาง นักเรียนกลางวงเวียนให้มีรัศมีเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะเกินกว่าครึ่งหนึ่ง นะเกินกว่าครึ่งหนึ่ง จากนั้นนักเรียนสามารถเขียน นะครับเขียนรอยวงเวียนจะเขียนรอยเหมือนคุณครูก็ได้นะครับเขียนยาวอย่างนี้เลยก็ได้ หรือจะเขียนแค่ข้างบนก็ได้แต่อย่างนี้ก็จะชัดเจนกว่านะครับเขียนรอยอย่างนี้เลยนะครับให้มันชัดเจน จากจุด A ใช้เป็นจุดศูนย์กลางแล้วนะครับเราจะใช้จุด B บ้างโดยเราไม่หุบวงเวียนนะครับเราจะกลับวงเวียนแค่นั้นเอง นะครับกลับวงเวียน เป็นรอยเดิมนะครับ เป็นไม่ใช่รอยแต่เป็นเป็นความเป็นรัศมีเดิมของวงกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดตัดกันนะครับข้างบนข้างล่าง ถ้านักเรียนแค่เขียนส่วนโค้งตัดข้างบนข้างล่างมันก็จะมีรอยข้างบนแต่ตอนนี้คุณครูลากให้นักเรียนดูทั้งหมดนะครับเพื่อให้มันได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่ามันแบ่งครึ่งได้จริงๆจากนั้นเราก็ใช้ สันตรงนะครับสันตรงมาช่วยในการ ลากเส้น ลากส่วนของเส้นตรงเพื่อแบ่งครึ่งนะครับ ยกมาเลยนะครับ ยกมาให้สนิทตรงทับสองจุด ตัดสองจุดนี้นะครับ เราก็ลากส่วนของเส้นตรงเพื่อแบ่งครึ่ง ตาม และจุดตัดสองจุดนี้เราจะต้องตั้งชื่อเขาด้วยนะครับ ตั้งชื่อว่าจุด C นะครับ แล้วก็จุด D สำหรับจุดตรงกึ่งกลางเขาก็ต้องมีชื่อเช่นกันนะครับ เราตั้งชื่อว่าจุด O ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของการตรวจสอบความ ความเท่ากันของส่วนตรงเราก็ใช้วงเวียนตรวจสอบได้นะครับนี่คือการแบ่งครึ่งมาดูซิว่าเราแบ่งครึ่งได้ถูกต้องไหมนะครับ มาดูเราแบ่งครึ่งได้ถูกต้องหรือเปล่าเราก็ใช้วงเวียนนะครับตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ให้กลางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับ โอ บี นี่แปลว่าถ้ารอยขีดเท่ากันที่เราตรวจสอบมาเท่ากันก็จะ มีรอยขีด นะครับ อ่านะครับ เห็นไหมว่ารอยสีน้ำเงินกับรอยสีแดงรอยสีน้ำเงินสองรอย ก็เท่ากันพอดีงั้น การแบ่งครึ่งส่วนเส้นตรงของเราตรงนี้ก็แปลว่าทำได้ถูกต้องเพราะว่าทำให้เกิดส่วนของเส้นตรงที่เท่ากันทั้งหมดกี่เส้นครับสองเส้นนะครับนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วเราจะต้อง ตอบนะครับตอบ ตอบก็คือตอบคำถามที่เรา ได้รับคำสั่งให้ทำนะเราได้อะไร เราได้นะครับตอบได้ เอ โอ ก็คือส่วนของเส้นตรง O จะได้นะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ โอ เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี นะครับ ตามที่โจทย์ต้องการนะครับ และอย่าลืมว่า เราจะต้องใส่สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงให้เขาด้วยนะครับในส่วนของ การตอบคำถาม ที่ถูกต้องทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็นี่คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับและพร้อมกับใช้วงเวียนตรวจสอบว่าสองส่วนนั้นเท่ากันหรือไม่นะครับ ง่ายนะสำหรับการสร้างนักเรียนจะต้องมีวงเวียนและมีสันตรง นะเพื่อประกอบการสร้างในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถดูและทบทวนไปนะครับถ้าเรายังไม่เข้าใจครับผมสวัสดีครับ